พรให้สถานที่นี้เกิดเป็นเพชรเป็นทอง เกิดโชคเกิดลาภเกิดความสมบูรณ์พูนสุขตลอดกาลด้วยเทอญ เชิญทางคณะเจ้าภาพนะครับ เชิญหน้าประรำพิธีเพื่อที่จะหว่านโปรยข้าวตอกดอกไม้ ให้ตั้งจิตอธิษฐานขอพรอันเป็นมหามงคล เวลาหว่านโปรยหว่านให้สูงสูงเลยนะครับหว่านให้สูงสุดเลยนะครับสิ่งที่อธิษฐานไว้จะได้สำเร็จอย่างสูงสุด หว่านให้สูงสุดเลยครับ ขอให้ดอกไม้ทุกดอกกีบกุหลาบทุกกีบกลับกลายเป็นเพชรเป็นทองกลับกลายเป็นโชคเป็นลาภกลับกลายเป็นสิ่งของที่มีค่ามหาศาลกลับกลายเป็นงานและเงินให้หลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสายจนกินไม่ไหวใช้ไม่หมดทั้งอนาคตและก็ปัจจุบันขอให้รุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลเหนือคนเหนือใครตลอดกาลจนได้เป็นเศรษฐีเงินสด